สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามบ่ายนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 12 นะคะ ก็ตุ้มตะตุ้มตุยนะคะกลับมาคู่ใจนะคะ วันที่ 15 นี้นะคะ เจ้าโจซี่ก็จะครบ 1 ขวบแล้วนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมา โอ้โห จะบอกว่า คิดไม่ผิดค่ะ ที่เลี้ยงหมา เพราะว่าเราไม่มีลูกเนาะเพื่อนๆเนาะก็คือ เวลาแก่ไปเราจะได้มีเพื่อนนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่า โอ้ อยู่บ้านใหญ่โตแล้วเงียบเหงาเศร้าส้อยนอนกลางคืน สยองผวามันก็ไม่ใช่นะ คือจริงๆบรรยากาศมันไม่ได้น่ากลัวหรือว่ามีขโมยขโจรอะไรหรอกนะคะเพื่อนๆแต่ว่าจะบอกว่า คือเรารู้สึกว่าคิดถูกมากที่เลี้ยง เจ้าโจซี่นะคะ ถึงแม้ จะรำคาญเรื่องขน มันนิดหนึ่งก็ช่างเถอะ คือเรื่องนี้ก็ยอมรับนะคะเพื่อนๆว่า กวาดกันไปตามยถานะ เก็บขี้หมาตามระเบียบอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็วันนี้นะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ไทยจะมาอัปเดตนะคะ เรื่องวีซ่านะคะ หลังจากที่คราวก่อนนู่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 นเลยนะคะเพื่อนๆที่ได้พาพ่อบ้านนะคะ ไปทำ วีซ่าที่สวรรณเขต ด่าน มุกดาหารนะคะเพื่อนๆก็ได้วีซ่านอนโอมา1 ปีเนาะ วันนี้ไทยก็จะมาอัปเดต การ ออกนอกประเทศ 90 วันนะคะ หรือที่บางคน จะเรียกว่า สแตมป์วีซ่าจัมวีซ่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ในทางราชการเขาจะเรียกว่าออกนอกประเทศนะคะเพื่อนๆก็คือ ฟังให้ดีๆนะคะเพื่อนๆจะได้เข้าใจด้วยกันเนาะใครที่เคยขอวีซ่าจากเมืองนอกมาเนาะ หรือขอจากด่านนะคะ ทุกๆ 90 วันเพื่อนๆต้องออกนอกประเทศ ออกไปแล้วก็กลับมานะคะเพื่อนๆก็อยู่ได้จนถึง 1 ปี แล้วเราค่อยต่อใหม่ หรือ เราจะไปต่อที่ด่านเหมือนเดิมก็ได้ หรือเราจะต่อ ในตม.ใกล้บ้านของเราก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต่อวีซ่ากับตม.ใกล้บ้านเราในประเทศไทยนะคะ เพื่อนๆ ก็แค่ไปรายงานตัว 90 วันกับตม.ใกล้บ้านนะคะ นี่คือความแตกต่างนะคะ ก็วันนี้ไทยจะมาเล่าประสบการณ์จากที่ ไทยได้พาพ่อบ้าน ออกนอกประเทศ 90 วัน ไปกับด่านอรัญญประเทศ นะคะของฝั่งกัมพูชานะคะเพื่อนๆการเดินทางก็สะดวกสบายนะคะไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะคะ เมื่อไปถึงหน้าด่านนะคะเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากเสียเวลากับการ เสียค่าธรรมเนียมหรือว่า ค่าวีซ่าที่จะไปฝั่งกัมพูชานะคะ ให้กับพ่อบ้าน เพื่อเป็นการรอคิวยาวเพื่อนๆสามารถซื้อได้กับ เอเจนซี่นะคะที่อยู่หน้าด่านนะคะก็มีหลายเจ้านะคะก็สามารถซื้อได้เลยนะคะแล้วเราก็ จะผ่าน ด่านตม.ของฝั่งไทยนะคะ ด่านตม.ของฝั่งไทยนะคะจะอยู่ซ้ายมือนะคะเวลาเราออกไปนะคะอยู่ซ้ายมือนะคะ แล้วต่างชาติเขาจะให้ขึ้นไปที่ชั้น2คนไทยเขาจะให้ต่อคิวชั้น1นะคะแต่พอเสร็จแล้วก็จะไปเจอกันตรงเกาะกลางนะคะ แล้วก็ข้ามไปที่ฝั่งกัมพูชาพอข้ามไปที่ฝั่งกัมพูชานะคะ ให้เราเดินไปที่ฝั่งขวามือนะคะขวามือของเรานะคะ แล้วขึ้นไปที่ชั้น2นะคะ แล้วเราก็จะ เสียค่าธรรมเนียมวีซ่าของต่างชาตินะคะที่จะเข้ากัมพูชานะคะก็ประมาณ ไทยอาจจะสับสนนิดนึงนะคะเพื่อนเพราะว่ามันไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะคะแล้วก็ จำไม่แน่ใจว่า35หรือ53นะคะเพื่อนๆคือมันสับสนนิดนึงเนาะขออภัยด้วยนะคะแต่ก็คือ ไทยจำได้ว่าสามีจ่ายไป ประมาณเนี้ยแต่ไม่แน่ใจว่า35ดอลลาร์หรือ53นะคะเพื่อนๆขออภัยด้วยนะคะก็เราก็ไปเสียที่หน้าด่านนะคะเสร็จแล้วเราก็ต่อคิว ไทยจะบอกว่าต่างชาติเยอะมากนะคะเพื่อนๆเยอะมากสู่เจ้าคือแบบว่า พระเจ้าต่างชาติเยอะมาก แล้ว คน กัมพูชานะคะที่เขาเข้ามาในฝั่งไทยเรานะคะก็คือเข้าออกเยอะมากนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะไปด่านอรัญนะคะแนะนำให้ไปแต่เช้านะคะ ก็พอเสร็จแล้วนะคะพอเราเสร็จจาก ฝั่งกัมพูชาขวามือนะคะเสร็จแล้วเราก็ลงไปนะคะพอลงไปเสร็จนะคะ วีซ่าตัวนี้ที่เรามา 90 วันออกนอกประเทศ เราไม่จำเป็นต้องนอนค้างอ้างแรมนะคะเพื่อนๆ ยกเว้นเพื่อนๆคนไหนที่มีแผนจะมาเที่ยวหรือมา ท่องเที่ยว ในทริปอยู่แล้วนะคะ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่สำหรับใครที่มาทำเรื่องนี้โดยเฉพาะ ก็คือเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องนอนค้างอ้างแรมนะคะ ก็คือพอเสร็จปุ๊บ เพื่อนๆก็ตีกลับก้าวเข้ามา ฝั่งตม.ของกัมพูชานะคะ ที่จะเข้ามาไทยนะคะ เราก็ ขึ้นไปที่ชั้น2ฝั่งที่เราอยู่ฝั่งประเทศเขานะคะ แล้วขึ้นไปที่ชั้น2นะคะ แล้วเราก็ไปทำ ต่อคิวนะคะ ผ่านด่านเหมือนเดิมนะคะ พอเสร็จแล้วพอลงจากตรงนั้น เราก็ตีโค้งมาซ้ายมือนะคะ ให้สังเกตว่าตัวเราเนี่ยอยู่ฝั่งกัมพูชานะคะ แล้วหันหน้าเข้าประเทศไทยอะค่ะ ให้มองว่าด่านซ้ายมือคือด่านที่จะเข้าประเทศไทยนะคะ แล้วเราก็เดินตรงไปที่ ชั้น2นะคะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ไม่ต้องชั้น2สิ ชั้น1นี่แหละ แล้วก็ตรงไปเลยนะคะ ก็จะเป็น ด่านที่จะเข้ามาประเทศไทยอีกทีนะคะ ก็คือเป็นการจบกระบวนการ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ใช้เวลาประมาณ ไม่เกิน3ชั่วโมงอะค่ะเพื่อนๆ คือเอาง่ายๆว่า เรามันเร่งไม่ได้นะ เพราะว่า คนมันเยอะนะคะ นักท่องเที่ยวแล้วก็รวมไปถึงประชาชนคนไทยแล้วก็ คนกัมพูชานะคะ ที่ผ่านด่านในการซื้อขาย อาหารการกินก็คือเดินกันเข้าออกเหมือนเพื่อนบ้านเลยนะคะ ก็ ใช้เวลาอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จธุระเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็กลับบ้านได้เลยค่ะเพื่อนๆ แค่นี้เองนะคะ ก็ถามว่ายุ่งยากไหม ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ ไทยจะบอกว่าถ้า เพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องเงินนะคะ หรือว่า ฉุกละหุก กับเรื่องวีซ่าเหมือนอย่างที่พ่อบ้านไทยนะคะ ไปอังกฤษ2เดือนกว่าเนาะเพื่อนๆ แล้วมันเลย2วัน ก่อนที่จะต่อ1ปีนะคะ ก็เลยต้องออกนอกประเทศแล้วก็เข้ามาใหม่นะคะ ก็คือนี่คือเหตุผลนะคะ หรือใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องเงิน ก็ไปต่อที่ด่านนะคะ ก็คือนี่คือเป็นทางออกนะคะเพื่อนๆ ก็คือวันนี้ไทยก็จะมาเล่าประสบการณ์ตรงนี้ให้ฟังว่าการไปที่ด่านอรัญญประเทศนะคะ ก็คือไม่ได้ ลำบากหรือว่าวุ่นวายอะไรนะคะ ก็สะดวกสบายไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ง่ายมากๆค่ะ แต่ รถอาจจะเยอะหน่อยนะ ที่จอดอาจจะ ลำบากหน่อยนะคะ ก็ต้องค่อยๆหาที่จอดดีๆในโรงแรมนะคะเพื่อนๆ ก็ไว้คราวหน้านะคะ มาเจอกันใหม่นะคะ ไทยจะมาอัปเดตเรื่องอื่นๆด้วยกันค่ะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ